สวัสดีค่ะ คุณครูกนกพรประพฤติธรรมนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ และสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ สนามไฟฟ้านั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะคะ อ่า ตอนที่เราหวีผมเนี่ยยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ เราจะพบว่าเราไม่สามารถจัดทรงผมให้สวยงามได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมคะ ผมก็มักจะมีการชี้ฟูติดกับหวีมาโดยตลอดเลยนะทีนี้คุณครูมีคำถามค่ะว่าเพราะเหตุใดผมจึงชี้ฟูเมื่อเราหวีผมค่ะ นักเรียนพอทราบคำตอบไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้านะคะ หรือว่าที่นักเรียนชอบพูดว่าเกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ คำถามค่ะ แล้วประจุไฟฟ้าอิสระนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะไปหาคำตอบผ่านการทำกิจกรรม การทำให้เกิดประจุไฟฟ้าค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีผ้าขนสัตว์หนึ่งผืน แผ่นพลาสติกหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็เศษกระดาษชิ้นเล็กๆ หลายๆแผ่นหน่อยนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เริ่มแรกก็คือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มร่วมกันนำผ้าขนสัตว์ถูแผ่นพลาสติกประมาณ ยี่สิบ รอบนะคะ จากนั้นค่ะ ให้นำแผ่นพลาสติกที่ผ่านการถูจากผ้าขนสัตว์แล้วนะคะ มาใกล้กับเศษกระดาษค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกผลค่ะ เช่นเคยค่ะ เรามาร่วมตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันนะคะ คำถามแรกก็คือปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร ซึ่งปัญหาก็คือประจุไฟฟ้าอิสระนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ และสมมติฐานนะคะ แรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าอิสระคืออะไร ซึ่งคุณครูคาดการณ์ว่าก็น่าจะเป็นแรงไฟฟ้าค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้อย่างอิสระนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูก็ได้ค่ะ เอาล่ะค่ะนักเรียนทีนี้นักเรียนก็ลงมือทำการทดลองกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำผลการทดลองมาอภิปรายร่วมกันนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะมีคลิปสาธิตการทำกิจกรรมมาให้นักเรียนสังเกตดูด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมแล้วนะคะคุณครูมีบันทึกผลการทดลองนะคะเป็นตัวอย่างมาให้ดูค่ะเราจะได้ว่าเศษกระดาษติดที่แผ่นพลาสติกที่ผ่านการขัดถูจากผ้าขนสัตว์นั่นเอง เช่นเคยนะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์เพื่อตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันค่ะคำถามแรกก็คือเศษกระดาษใกล้แผ่นพลาสติกที่ผ่านการถูมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้อธิบายนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือเศษกระดาษถูกแผ่นพลาสติกดูดค่ะเนื่องจากแผ่นพลาสติกมีประจุไฟฟ้าค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนจะสรุปผลการทำกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามสำคัญที่ว่า ประจุไฟฟ้าอิสระเกิดขึ้นได้อย่างไรตรงนี้นักเรียนตอบได้ไหมคะ ซึ่งเราจะได้ว่าการนำวัตถุคู่ที่เหมาะสมเนี่ยมาขัดถูกันจะทำให้เกิดอำนาจไฟฟ้านะคะหรือเกิดประจุไฟฟ้าอิสระบนวัตถุนั้นนั่นเอง ทีนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวางแผนออกแบบแล้วก็เลือกวัตถุที่สนใจนะคะแล้วออกแบบทำการทดลองเหมือนกับกิจกรรมการทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะคะบันทึกผลแล้วก็เขียนรายงานพอสังเขปค่ะ นอกจากนั้นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยทำการสืบสอบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะในประเด็นดังต่อไปนี้อันแรกก็คือชนิดของประจุไฟฟ้า แล้วก็ความหมายและชนิดของแรงไฟฟ้าค่ะ อีกประเด็นก็คือการทำให้วัตถุเกิดประจุไฟฟ้า ตรงนี้คุณครูให้เวลาที่ห้านาทีนะคะลงมือเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ทำการสืบสอบข้อมูลกันมาแล้วนะคะเรามาร่วมสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกก็คือชนิดของประจุไฟฟ้านะคะจะพบว่าประจุไฟฟ้านั้นมีอยู่ด้วยกันสองชนิดค่ะก็คือประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะคะโดยอำนาจทางไฟฟ้าของประจุเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนของประจุไฟฟ้าบนวัตถุนั้นเราแบ่งได้เป็นสามลักษณะดังนี้ค่ะ แบบแรกก็คือวัตถุเป็นบวกทางไฟฟ้าแบบนี้นะคะวัตถุจะมีประจุบวกมากกว่าประจุลบค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นวัตถุเป็นลบทางไฟฟ้าในลักษณะนี้นะคะแสดงว่าวัตถุมีประจุบวกน้อยกว่าประจุลบค่ะ และกรณีสุดท้ายวัตถุเป็นกลางทางไฟฟ้าแบบนี้แสดงว่าวัตถุนั้นมีประจุบวกเท่ากับประจุลบค่ะ ประเด็นถัดมาก็คือแรงไฟฟ้านะคะแรงไฟฟ้าเนี่ยคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าเมื่อวัตถุนั้นมีประจุไฟฟ้าอิสระนะคะมีแรงแบบไหนบ้างมาดูกันค่ะ กรณีแรกนะคะถ้าเป็นประจุที่แตกต่างกันเช่นในภาพนะคะประจุบวกกับประจุลบนะวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันแรงไฟฟ้าจะเป็นแรงดูดค่ะ แล้วถ้าเป็นประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันนะคะวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันแรงไฟฟ้าจะเป็นแรงผลักนั่นเองค่ะเช่นกรณีของประจุบวกกับประจุบวกจะผลักกันประจุลบกับประจุลบก็จะผลักกันค่ะ ประเด็นถัดมาค่ะคือการทำให้วัตถุเกิดประจุไฟฟ้านะคะสามารถทำได้สามกรณีค่ะแบบแรกก็คือการขัดสีนะคะหรือจะเป็นการถ่ายโอนนะคะหรือจะเป็นการเหนี่ยวนำก็ได้ค่ะทั้งสามวิธีนี้สามารถทำให้เกิดประจุไฟฟ้าอิสระได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะปริมาณของประจุอิสระที่ถูกเหนี่ยวนำขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองนั้นนะคะ และที่รอบๆวัตถุที่มีประจุไฟฟ้านะคะจะมีสนามไฟฟ้าค่ะเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว E นะคะสังเกตนะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะสนามไฟฟ้าเนี่ยจะแผ่กระจายอยู่โดยรอบๆนะคะซึ่งถ้าเป็นประจุบวกนักเรียนสังเกตที่รูปภาพค่ะประจุบวกเนี่ยสนามไฟฟ้าจะมีทิศทางพุ่งออกจากประจุบวกนะคะ แต่ถ้าเป็นประจุลบค่ะสังเกตที่รูปนะคะสำหรับประจุลบค่ะสนามไฟฟ้าของประจุลบจะมีทิศพุ่งเข้าหาประจุลบค่ะ และในภาพนะคะก็จะเป็นการแสดงให้เห็นสนามไฟฟ้าของประจุบวกกับประจุลบเมื่ออยู่ใกล้ๆกันค่ะที่ประจุบวกเนี่ยสนามไฟฟ้าจะพุ่งออกนะคะส่วนประจุลบสนามไฟฟ้าจะพุ่งเข้าดังนั้นเมื่อเรานำประจุบวกกับประจุลบเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันสนามไฟฟ้าก็จะพุ่งออกจากประจุบวกแล้วก็พุ่งเข้าสู่ประจุลบค่ะ เอาละค่ะทีนี้นะคะนักเรียนลองสังเกตภาพปรากฏการณ์ฟ้าผ่าค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากสาเหตุใดนักเรียนพอทราบไหมคะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็เกิดจากมีการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูมีคำถามค่ะเมื่อประจุไฟฟ้าอยู่ในสนามไฟฟ้าประจุไฟฟ้าจะมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะซึ่งเราจะมาหาคำตอบโดยการทำกิจกรรมการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในสนามไฟฟ้าค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะวัสดุอุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง เครื่องแปลงไฟฟ้ากระแสตรงโวลต์สูงหนึ่งเครื่องนะคะ สอง แผ่นอลูมิเนียมหน้าตรงพร้อมขั้วหนึ่งชุดค่ะ สาม กระจกหนึ่งแผ่นนะคะ สี่ กระดาษกรองหนึ่งแผ่นค่ะและ ห้า โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะหรือที่นักเรียนรู้จักกันในนามของด่างทับทิมนั่นเองค่ะ และวิธีทำนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันนำกระดาษกรองพรมน้ำพอหมาดนะคะ วางลงบนกระจก จากนั้นโรยโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ ให้กระจายทั่วบนกระดาษกรองเลยค่ะ ขั้นต่อมานะคะก็คือต่อเครื่องแปลงไฟฟ้ากระแสตรงโวลต์สูงนะคะ ประมาณ สามร้อย โวลต์นะคะ ไปยังแผ่นอลูมิเนียม ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูมีข้อควรระวังค่ะ ขณะที่ต่อกระแสไฟฟ้าแล้ว ห้ามแตะขั้วไฟฟ้าหรือว่ากระดาษกรองโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงโวลต์สูงนะคะ ก็จะเกิดอันตรายได้ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนเสียบเครื่องแปลงไฟฟ้ากระแสตรงโวลต์สูงกับไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ สังเกตการเคลื่อนที่ของประจุจากสีของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต แล้วก็บันทึกผลค่ะ จากนั้นนะคะให้ถอดสายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกค่ะ สลับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ แล้วทดลองซ้ำตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะคะ จากนั้นให้นักเรียนสรุปลักษณะของเส้นแรงไฟฟ้าจากการทดลองค่ะ ซึ่งภาพการต่ออุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาร่วมกันตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมค่ะ คำถามแรกก็คือปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร นั่นก็คือประจุไฟฟ้าในสนามไฟฟ้ามีการเคลื่อนที่อย่างไรค่ะ และสำหรับสมมติฐานนะคะ อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเมื่อเคลื่อนที่ผ่านสนามไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร ซึ่งครูคาดการณ์ว่าน่าจะมีแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำต่ออนุภาคนั้นค่ะ สมมติฐานข้อถัดมาค่ะ แรงที่กระทำต่อประจุไฟฟ้ามีลักษณะอย่างไร ตรงนี้คุณครูคาดการณ์ว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุบวกและประจุลบน่าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ เช่นเคยนะคะ สมมติฐานนักเรียนสามารถตอบแตกต่างจากของคุณครูได้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน นักเรียนลงมือทำการทดลองกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำผลการทดลองมาอภิปรายร่วมกันค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างบันทึกผลการทำกิจกรรมมาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งจะได้ว่าผงสีม่วงของด่างทับทิมที่มีการเคลื่อนที่ในทิศทางที่แน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับขั้วของไฟฟ้าจากเครื่องแปลงไฟฟ้ากระแสตรงโวลต์สูงนะคะ กล่าวคือจะมีทิศทางจากขั้วลบนะคะ ไปขั้วบวกเสมอค่ะ แสดงว่าผงสีม่วงนั้นมีประจุไฟฟ้าและมีประจุเป็นลบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์นะคะเพื่อตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันค่ะคำถามแรกก็คือการเคลื่อนที่ของประจุลบวิ่งจากขั้วใดสู่ขั้วใดสังเกตได้อย่างไร คำตอบก็คือจากขั้วลบไปยังขั้วบวกนะคะสังเกตจากผงสีม่วงของด่างทับทิมซึ่งเป็นประจุลบนะคะมีการแผ่กระจายเป็นเส้นจากขั้วลบไปขั้วบวกค่ะ และสำหรับสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะเราจะได้ว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือว่าด่างทับทิมนะคะเป็นผงสีม่วงเมื่ออยู่ในสนามไฟฟ้าจะแตกตัวออกเป็นประจุบวกและประจุลบค่ะมีการแผ่กระจายเป็นเส้นๆจากขั้วลบไปยังขั้วบวกแสดงว่าสีม่วงเป็นประจุลบจึงถูกผลักจากขั้วลบและถูกดูดเข้าหาขั้วบวกค่ะ ส่วนประจุบวกนั้นไม่มีสีนะคะจึงไม่เห็นแนวการกระจายซึ่งประจุบวกจะถูกแรงไฟฟ้ากระทำให้ประจุเคลื่อนที่ในทิศเดียวกันกับสนามไฟฟ้าค่ะคือจากขั้วบวกไปขั้วลบนั่นเอง และสำหรับคำถามสำคัญนะคะที่ถามว่าเมื่อประจุไฟฟ้าอยู่ในสนามไฟฟ้าประจุไฟฟ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรตรงนี้นักเรียนพอตอบได้หรือยังคะ คำตอบก็คือเมื่อนำอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้ามาไว้ในสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอจะพบว่ามีแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำต่ออนุภาคนั้นค่ะ โดยที่อนุภาคที่มีประจุบวกนะคะถูกแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำในทิศทางเดียวกับสนามไฟฟ้าค่ะทำให้อนุภาคนั้นเคลื่อนที่ในทิศเดียวกันกับสนามไฟฟ้านั่นเองสังเกตตามภาพนะคะ ส่วนอนุภาคที่มีประจุลบจะถูกแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำในทิศทางตรงข้ามกับสนามไฟฟ้าค่ะทำให้อนุภาคนั้นเคลื่อนที่ในทิศทางตรงข้ามกับสนามไฟฟ้าดังภาพค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนค่ะวางแผนออกแบบแล้วก็สรุปความรู้ด้วยตนเองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับการเคลื่อนที่ของอนุภาคในสนามไฟฟ้านะคะโดยเขียนในแบบผังมโนทัศน์แล้วก็จัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งนะคะ ประเด็นแรกค่ะก็คือสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าเนี่ยเป็นแรงทางไฟฟ้าที่กระทำต่อหนึ่งหน่วยประจุนะคะโดยสนามไฟฟ้าจะแผ่กระจายอยู่โดยรอบวัตถุที่มีประจุไฟฟ้า สนามไฟฟ้าเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ค่ะมีทิศทางขึ้นอยู่กับประจุของสนามไฟฟ้านั้นนะคะเช่นถ้าเป็นประจุบวกสนามไฟฟ้าก็จะมีทิศทางพุ่งออกนะคะแต่ถ้าเป็นประจุลบสนามไฟฟ้าก็จะมีทิศทางพุ่งเข้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าในสนามไฟฟ้า อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเนี่ยจะมีแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำนะคะ โดยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวกจะถูกแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำในทิศเดียวกับสนามไฟฟ้า และอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบจะถูกแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้ากระทำในทิศทางตรงข้ามกับสนามไฟฟ้าค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างสนามไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็มีการนำหลักการนี้ไปประยุกต์ทำเป็นเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ โดยหลักการนะคะก็คือแปลงสัญญาณจากภาพเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็ทำให้เกิดประจุไฟฟ้าอิสระขึ้นที่แม่พิมพ์ตามสัญญาณภาพนั้นนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพ่นหมึกพิมพ์เข้ามานะคะ หมึกพิมพ์เนี่ยก็จะติดเฉพาะบริเวณที่มีประจุไฟฟ้าเท่านั้น ก็จะเกิดเป็นภาพหมึกพิมพ์ขึ้นนะคะ บนแม่พิมพ์ แล้วก็จึงประทับภาพนั้นลงบนกระดาษต่อไปค่ะ ซึ่ง ภาพหลักการทำงานนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ก็จะเป็นดังที่เสนอนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังนำไปประยุกต์ทำเป็นเครื่องฟอกอากาศค่ะ หลักการนะคะ เครื่องฟอกอากาศเนี่ยประยุกต์ใช้สมบัติของสนามไฟฟ้าในการดูดจับอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าในอากาศนะคะ โดยแผ่นโลหะคู่ขนานเนี่ยเพื่อสร้างสนามไฟฟ้าค่ะ ฝุ่นละอองเล็กๆในอากาศที่มีประจุลบนะ ก็จะถูกดูดเข้าไปยังแก่นขั้วบวกของเครื่องฟอกอากาศนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักการทำงานดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นตามภาพที่นำเสนอตรงนี้นะคะ ทีนี้ค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะนำเสนอผังมโนทัศน์ความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับการเคลื่อนที่ของอนุภาคในสนามไฟฟ้านะ โดยจัดแยกให้สมาชิกกลุ่มของตนเองกระจายไปยังทุกๆกลุ่มค่ะ เพื่อที่จะรับฟังการนำเสนอแล้วก็ตอบข้อซักถามของกลุ่มอื่นค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นค่ะนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของโรงเรียนนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆชั้นอื่นๆเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นั่นเอง และที่สำคัญค่ะ นักเรียนอย่าลืมที่จะทำการตรวจสอบหรือว่าประเมินขั้นตอนต่างๆที่เรียนมาในวันนี้นะคะว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้าง นักเรียนยังคงมีความสงสัยหรือว่ามีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใดบ้างก็ให้นักเรียนระบุมานะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับเรื่องของสนามไฟฟ้าค่ะ นักเรียนหมั่นทบทวนความรู้แล้วนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ